เตรียมเปิดตัว Honor Magic V3 สมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุดในโลกแบบ global 22 สิงหาคมนี้ เมื่อเดือนที่แล้วสมาร์ทโฟนจอพับอย่าง Honor Magic V3 ได้เปิดตัวที่จีน ที่เป็นการสร้างความฮือฮาให้กับวงการสมาร์ทโฟน ด้วยการเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุด และเบาที่สุดในโลก และต่อมาก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะเปิดตัวในตลาด global เร็วๆนี้แล้วครับล่าสุดทาง HONOR ก็ได้เคาะวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการออกมาแล้วครับ โดย HONOR ประกาศเตรียมเปิดตัว Magic V3 วันที่ 22 สิงหาคมนี้ เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาบ้านเราครับ พร้อมถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ YouTube และ X ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบ global เร็วมากครับ เพราะห่างจากการเปิดตัวที่จีนเพียงแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นครับสำหรับ Honor Magic V3 มีจุดเด่นมากมาย นอกจากเรื่องความเบาและบาง ก็จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Magic OS 8.0.1 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 40 ล้านพิกเซล และ 50 ล้านพิกเซล กันน้ำกันฝุ่น IPX8 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,150 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 66 วัตต์